ไปจ้าก่อน ยิ้มหวานก่อนเร็วๆ
จ้าสวยๆแล้วลูกยิ้มแล้วบอกยังไง
เจอกับแม่ครัวแสบขี้ดื้อครับวันนี้ ล้างเห็ดให้เอานู่เพิ่นอยู่พูนพูน เว้ยเห็ดเบาๆเลยไหมล่ะ กลับมาจากหน้ายุ่งเพิ่นทำงานก็พ่อมาซั่นบ่มีเมนู สิ หน่อไม้ผัดไข่ครับผมรอเบิ่งครับ แสบขี้ดื้อเก็บใส่ โอ้ยเห็ดเหียซ้ำ ยิ้มหวานก่อน นี่มันกันเด่นบ่ ไปทำงานเป็นไงไปทำงานกับพ่อ ฮะ นี่มาจับนะแม่ล่ะ โอเคโอเค พอแล้ว พอแล้วเลย คนบ่ได้ล้างนี่คนเล่นน้ำเฮ้ย คนเล่นน้ำเฮ้ย หน่อไม้อีกแล้วครับ ฤดูนี้ฤดูหน่อไม้ครับช่วงหน่อไม้ฟีเวอร์อยู่ครับช่วงนี้ ตำพริกกระเทียมแล้วก็หน่อไม้ลงไปครับ ถ้าเป็นเมนูมื้อนี้ หน่อไม้ผัดไข่ครับผม แล้วสิใส่รวมครับผม อันนี้บวบเหลี่ยมครับ บวบเหลี่ยม ผัดใส่บวบเหลี่ยมพร้อม เดี๋ยวไข่แป๊บนึงครับ ครับไข่เป็นใช้เป็นไข่เป็ดครับผม10 ฟอง40 บาทนี่แหละซื้อมาจากตลาด แล้วก็มีเห็ด ไว้ขาวบ่รู้เห็ดหยัง ไว้แคบนะครับ นี่ครับ เห็ดใหญ่ๆเลย เป็นตะกรอบหวานดีครับผม เติมน้ำให้เห็ดมันสุกก่อนครับแล้วบวบ นี่ครับผม ฝาหม้อปิดไว้ครับนี่สุกทั่วถึง ครับ ผัด ประมาณในเห็ดสุกแล้วครับบวบเหลี่ยมสุกเพราะหน่อไม้มันสุกอยู่แล้ว โอเคครับ ใส่ไข่ลงไปครับผม น้ำผักมันออกมาเองครับ ใส่เป็นไข่เป็ดถ้าไข่หน่วยนี่เปียกบ่คือหมู่ แต่บ่ได้เน่านะครับตั้งเป็น เปียกแบบนี้ สองฟอง สามฟอง สามฟองก็พอครับผม ครับ ตีให้มันแตกๆให้มันเคลือบพวกหน่อไม้ครับ ไข่เป็ดไข่แดงเยอะแยะอยู่แล้ว นะครับ แซ่บมากแล้วครับแบบ เคลือบไข่ แต่ของสดๆใหม่ๆครับ นี่นะครับแบบไข่เยิ้มๆหลายๆสิแซ่บเลยครับเดี๋ยวปรุงรสด้วยครับ รสกับ เน้นๆเล็กน้อยครับแม็กกี้ รสดี ซอสหอย พริกไทยมื้อนี้สิบ่ใส่ชูรสครับ ใส่รสดีแล้ว ฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลครับผม
โอ้ยอย่างนี้ขาบ่ออกนี่
มันหวานอยู่แล้วครับ ผักมันหวานไงแต่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับ สีดำถ้าเอิ้นซีอิ๊วขาว โอเคครับ ไม่ ครับผม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไข่เยอะๆเลยครับ นี่นะครับหน่อไม้ผัดไข่ ยอด หอมพริกไทยมาแล้ว เดี๋ยวไปราดข้าวสวยร้อนๆสดกันครับ เอาแค่นี้ครับเอาแบบเยิ้มๆตักข้าวสวย มากับราดเลยครับ ครับพอดีบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยฝนตกๆครับ หน่อไม้ผัดไข่ผมเฮ็ดแบบเยิ้มๆครับบ่ให้ไข่มันแข็งปานใด ราดข้าวร้อนๆ สดกันครับ ก็มีปลาแดกบองน้องสดฝากมาครับนี่ สาวปามกันทุกวันหาปามกัน นะครับมื้อเช้าแม่น แกงปลาคอใส่หน่อไม้ส้ม มีแจ่วบองยายตึงคือกันครับ ครับ นี่เต็มหม้อเลยครับ สามชิ้นใหญ่ๆเลย สดน้ำมันร้อน อันนี้มกเขียด มกเขียดแม่สาวครับสองหมก มกเขียดน้อย มกเขียดน้อยใส่หัวปีครับ ตอนนี้ครับดูนี่หน่อไม้ครับหน่อไม้ฮวกผมหามาต้องให้มันคุ้มครับ ใส่เห็ดใส่บวบเหลี่ยม คำแรกระวังฮ้อนครับเทศบางก่อน ยอดมาก ผมคอม นัวไข่แบบเยิ้มๆ หน่อไม้หวานๆกรอบๆ ยอดครับ ไม่ผัดใส่ไข่ที่แซ่บคุณ แซ่บมากเลยครับ ลูกดิน แกงหน่อไม้ส้มปะ สุดยอดแกงหน่อไม้ส้ม ปากคอใหญ่ บัตรอยู่ไสแล้วแม่ พอบัตรอยู่ไสพ่อ หาผู้ใหญ่เลย บ่บัตรทำผู้ใหญ่คม
มันนอนตอนนี้ ฮะ อยู่ในครัว
แซ่บมาก มันต้องมีเนื้อสัตว์เลยไม่ไข่ ถ้าไข่เป็ดมันจะได้หลายครับ ปริมาณเยอะ
เอาละอะไรส่วนโซฟาบ่มีหมองเป่าก็รอโซฟาขนมเจ้า
เห็ดใบแคบนะครับ
ตาอยู่ตะกร้า
แซ่บ
แล้วปานทั้งเสื้อผ้า
กรอบหวานคือหน่อไม้ได้เห็ดอันนี้ก็เลย เอากับหุงใหม่ๆครับมันห่อนเลย ลวกลิ้น เดี๋ยวซิมปลาแดกบอง แม่แล้วกันของฝาก
อยู่หม้องนอนบ่เพิ่น มันไม่หันไปหม้องนอนเพิ่น
ปลาแดกบองนี่ว่าปลาร้าสับนะครับ ภาคอีสานคือแจ่วบองเพิ่นแจ่วบองครับ
นอนอยู่สูงเนาะ
สุดยอด
มันดอกมีใหญ่เนาะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายครับเพิ่นเฮ็ดกินเอง แล้วเพิ่นก็มีกระปุก เหลือใส่เพิ่นก็มาล้างใส่ครับผมสิกินกับผัดหน่อไม้ผัดไข่เลยแจ่วบอง จั่งสิหอม แซ่บกว่ากันครับปลาแดก ใส่กับผัดหน่อไม้ ครับเข้ากันเฉยแซ่บพร้อม แซ่บบักคัก
เดี๋ยวจะว่า
ยังแซ่บๆ ยามบ่อยู่ร้านให้พ่อขาย คูปองร้านเกมนะครับ เวลาเด็กน้อยมาซื้อบัตรก็ ต้องหากระเป๋าครับกระเป๋าพ่อไปเสี่ยงไว้ เรียกพ่อหากระเป๋าให้ก่อน ขายคูปองนะครับเมื่อกี้ คูปองเล่นเกม ได้ถึงยังหาบ่เห็น เสียงใส่ผม ใส่เจียวบองก็แซ่บกว่าเก่าครับ สุดยอด ธรรมดาก็สุดยอดเลยครับ
จังอยู่สัตว์
ขายแบบเดิมๆ ลองบวบเหลี่ยมครับ บวบเหลี่ยมผัดไข่นี่ก็แซ่บอยู่แล้ว ผสมผสานนะครับ อันนี้เห็ดหูลิง เห็นไหมครับภาคอีสานเอิ้นเห็ดหูหนู บ่รู้กัน เอิ้นบ่คือกันครับ รสสัมผัสมันสิ นุ่มๆเด้งๆแซ่บมาก สดแกงปลาคอก่อน ใส่หน่อไม้ส้ม สุดยอด หน่อไม้ส้ม ไอ้ก็หน่อไม้ก็มันเมนูนี่ กรอบๆกรุบๆหน่อไม้ส้ม รสเปรี้ยวๆหน่อไม้ดองครับ ติดไปเจียวบองแล้ว โดยให้อยากผัดให้ไข่มันเป็นแผ่นเคลือบเลยก็แซ่บคือกันครับแบบหอมๆไข่ใหม่นิดหน่อยก็แซ่บ แต่ผมมักไข่แบบนี้
ลาบ่อยู่เฮาสิพ้อซั่นบ่แล้วพ่อกับแม่ บ่ มันก็ฟังอยู่
ตลาดบ้านได้ละแม่มื้อนี้ มันพฤหัสบ่
ขอคู่ขอคู่
โอ้ เป็น20กว่าโลครับไปกลับเป็น40โลพุ่นล่ะ
ทำแล้ว
40กว่าโลครับไปกลับ ตลาดได้ถึงไปมื้อนี้ ครับติดภู บรรยากาศดีมากเลยเดินบ้านคอผู้ พูดแย้มคนกันนะ จักซิมหรือบ่แม่ แซ่บพอดีนั่น ผมว่านี่แม่กินข้าวเบิดหม้อเลยครับ ผัดกะเพราหน่อไม้ อันนี้แห้งแซ่บมื้อนี้ วันหน่อไม้ฮวกมันกรอบครับแต่หน่อไม้เนี่ยมันอ่อน แซ่บ อ่อนกรอบกรอบผัดหยังก็แซ่บ แม่ก็มักข้าวแบบเละๆจั่งซี้ครับผมเลยต้อง มันเละครับมันจะออกแบบ นุ่มๆแม่สิบ่มักข้าวเป็นเม็ด ครับเห็ด แซ่บมาก เขายังหวนอยู่ เขายังหวนอยู่ครับ ครับ เขาหวนกับแจ่วบองซื่อนี่ก็ สุดยอดแล้ว ใส่ไม้ผัดไข่เข้าไปอีกสุดยอด มีคอมเมนต์หนึ่งว่าหน่อไม้เฮ็ดหยังก็แซ่บครับ ยกเว้นของหวานแม่นอีหลีครับแต่ของหวานก็สิเฮ็ดได้อยู่ผมว่า
ไปขอเราซ่องกินได้ที่เรา
เพราะว่าใส่ข้าวละซองกินได้คือเก่าเพราะว่า
เราไปเจอพักกัน
แซ่บดีครับหน่อไม้สุดยอด
หมกยังต้องรถบ่แม่นหมกหน่อไม้ข่อยบ่พอ
นี่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้า